แก้ม
นะ ยี่สิบสอง พ่อกับแม่
แก้มต้องไปหาพวกถ้วยพวกชามพวกไอ้ถ้วยที่จะใส่
อาหารมีเมน
จานจานูมาแล้วหาบางซ้อนบางสอมด้วยท่าน
เตรียมเธอสาม
เฮ้ยตกใจอะไอ้นี่
ถ้วยน้อยน้ำเด้อ ถ้วยน้อยน้ำ นี่
มันสวยกับแก้วกาแฟ
อยู่พี่ยายมาแล้ว
ตาก็เอาไปแล้วนี่แหละยาย
ฮะ
มามารถมารถมา
จานเอามาแล้วอันนี้ก็เอามาแล้ว
มันมันพอท่านเลยสวยมากเลยซองสวยใจนี่
วันนี้คุณยายเลี้ยงเมนูกระทะอาหารจานเดียว
หมูกระทะ
อาหารจานเดียวเพราะว่าบ่มีเวลาที่ได้อยู่กับเรา ถ้ามีเวลาได้อยู่น้ำเราก็ได้จี้กบ
โอ้ย ทั้งกบทั้งปลาปลากับพวกอึด
จี้ป่า นี่ล่ะ
ปลากับหลายครับอยู่
ป๊าดประเพณีอันเผาผีหลอกเนาะพิธีการหลายกว่าบ้านพวกฉันอีก
อืม บ่แม่นไอ้แบบไปเฮ็ดทอดบางสกุลเป็นร้อยคนบ่ ไม่จังได
บ่บ่รู้จักแถวนะแต่ว่าหลายพวกหนูบ่ได้
อืม เขาจะเฮ็ดหยังปกติเขาเฮ็ดแค่เก้าคนตนล่ะ
อ่ะอีหนูเทละ
ที่
เอาสวยมาใส่หน่อย
มันน้ำครับ
ถ้าน้ำแข็งจะมีบอก
นี่นะ
เออน้ำแข็ง
น้ำแข็งกินกินน้ำกินน้ำเย็นได้ยังไง
มันต้องมีน้ำไม่นั่นอยู่เด้มีน้ำเลย
ไอ้เครื่องดื่มน่ะ
เออ
เดี๋ยวที่บอกอบตหน้าไฟไว้ครับ มาศึกษาดูงานไม่ต้องไปยุ่งไกลหลาย
ใช่ต้องเห็นน้ำเย็นทั้งที่ ทั้งที่หูยังที่อธิบายได้
อันโคราชโคราชกับมา น้ำกันเมื่อมือ
นี่นะคะ
อ่านอนนี่บ่บ่บ่อยากไล่อย่างเลยหรอกครับนอนอยู่เนี่ยบ่มีรถมีลาเทศบาลเนาะ
บ่บ่มีบ่มีงาน
มันบ่แม่นบ่มีมันมาอยู่มันขับมาแห้งมันก็บ่มาหอดบ่นี่มันก็เบาไว้มันไปบามไปเสียงดัง
แต่เสียงดังอยู่ตลอด
มันอย่ารบกวนตา <laughs> อย่ารบกวนเล่าอ่ะตรงนี้
ขอบคุณสำหรับความอบอุ่นจากคุณตาคุณยายด้วยจ้า
เบียร์เนาะเบียร์เนาะเบียร์จะน้อยได้ยมเนาะ
ครับครับได้อยู่ครับได้อยู่
พอตื่นเนาะพอตื่น
บ่ตื่น
พอตื่นพอบ่ง่วง
มันเบิดแล้วตำรวจอยู่อันติยา
มา
ฟังขยะอีสวยป่ะ
ถังขยะเลยลูก
ใส่ถุงเลยใส่ในถุง
เออใส่ถุงใหญ่เลยลูกใส่ถุงใหญ่เลย ถังขยะยายอยู่พูน
โอ้ยมือกล้องอะแน่นอนแท้วะ
คุณยายอยากมือค่อยออกมาทีนึงครับน่ะ
ค่ะ
ออกมาทุกมือ
อ๋อเกือบซุมื้ออยู่แต่บ่เป็นเวลาเวลา
โอ้
ก็นอนเป็นหมู่กันอยู่
ป๊า
ว่าปล่อยอันผู้เฒ่านอนอยู่ผู้เดียวซะ
ด
เออเป็นหมู่กันอยู่รู้ตัวกันอยู่
เนาะ
ห้อง
กะนอนคืนหนึ่ง นอนพุ่นคืนหนึ่ง นอนสองคืนสามคืนแน่แล้วแต่สถานการณ์
ว่าลูกน้องหลายคนเติบรถเนาะผมหักก็เห็น
หลายจ้าหลาย
เอาเอาแต่สาระสาขามารวมกันบ่จ้ะ
บ่จ้ะ
ลูกน้องร่วมเจ็ดตั้งอยู่ตามสาขา
ผู้สาขาบ่มาเลยอันนี้เฉพาะอยู่
อ๋อ
ประมาณยี่สิบ
ในนี่
อ๋อสาขาเดียว
อ่าสาขาเดียวนี่มันเป็นไฟ
อันนี้ทุกคนโผล่ห่วงมาได้ว่าคุณว่า
ซุ้มผลิตไง
ฮะ
มีแต่คนโผล่ห่วงให้เบิ่งหมอลำบ่ได้ครับ
หัวหวัง
ผัวหวง
ผัวห่วง
อ๋อ
ฮ่า <laughs> ไม่นอกหยอกกัน
มันมีแต่ มีแต่คนทำงานตัวลูกน้องคน
เออ
มันอยู่ห้องแอร์เนาะมันก็เลยเกี่ยมดุยๆไปลาย
เออ มามามาเดี๋ยว
ก็เป็นตาลผัวห่วงตัวมีแต่คนเอาเปาะไอ้แปะเนาะผู้น้อยๆเนาะ
พอไปนอกพวกมาสองคนอยู่หัน
โอ้ประเทศใดล่ะแม่
นี่ประเทศอะไรอิสราเอลสิ
โอ้เงินดีได้ล่ะ
อ่าอิสราเอลพวกมาสองคน เอาเบิ่งบักคักก็คือผู้สาวหมดล่ะลูก
นี่นี่
สองลูกสามมาละน้ำจิ้มในลูกสองน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มจะมีสองอย่างอันนี้อันนี้มีถั่วอันนี้ไม่มีถั่ว ออกหวานนิดนึงแต่เผ็ดเท่ากัน
ขอบคุณอาหารรอบเย็นก่อนจะกลับชัยภูมิเด้อจ้า
มาเด้อมาเด้
อ่ะอีหนูหันหน้ามา
อ
พวกที่เห็นท้ายลูกก็แจกรับโต๊ะสีส้มไปนอกเลย
อีหนูหันเออ มามามาพ่อ
ตา
สีส้มเขาไปนอกนะ
มามาถ่ายรูปน้ำกัน
หนูจะแคเอาแคปลง YouTube ไม่ไม่หนูจะแคปลง
แล้วตาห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 า
YouTube นี่ไหม
ที่หา
ค่ะแล้วเราดีใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสติ๊กก็เดี๋ยว
อ่าโอเค เอาชมไปก่อน
คนคนคนแถวนั้นอยู่ครับผม นี่อย่างบอกหอยก็มาปล่อยถึง
มาหอยตาไปเบิ่งมันจะเขาเข้ายามมาแล้วไหม
มันว่า
โอ้หอยเชอรี่
เขาว่าอยากกินบักหอยแล้วก็เก็บบักหอยมาไว้ค่ะ
เขามามีทั้งกะหรี่ทั้งไอ้หอยหน้าเลยเหรอ
เตี้ย
เออตำบักหุ่งข้าวเดียวอันระหว่างที่ว่ามันจะมาเว้นเติบ เราก็เตรียมถ้าต้มบักหอยตำบักหุ่งให้กิน
ก็งานขาวดำนี่ละมันหลายพิธีมันบ่คือบ้านพวกฉันในบ้านพวกฉันนี่บ่ายสามเป้งจุดกระโพกตึมตั้มกับเมียบ้านไผบ้านมันจบ
เออ เอาเลย เออ
แถวนี้แถวนี้แถวนี้เห็นบ่มี
ตาตาแกมาดูไฟที่นี่แกเสียบหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยัง
เร็ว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  มันเดือดมันเดือดไฟตรงนี้คือบ่เปิด
บ่ได้แบบนั้นนะ ไป
บ่เดึกนะคะอยู่ได้อยู่ได้บ่เป็นหยัง
ไปมันสอดแจ้งคนเลยหรอแม่ เอ้าหมอลำเลยแจ้งมันบ่ทันได้ง่วงเป็นได้ล่ะ
เนาะ เราต้องสิขึ้นเวทีตัว
บ่แล้วง่วง
หนูเปิดแล้ว
ง่วงก็หมูกูแล้ว
แต่ไฟยังบ่เข้า
ก็หนูสิรับเนาะ
อ๋อจะมาใส่เสียบปลั๊กโอ้
มาเสียบปลั๊กนะคะ
โอ้ยบรรยากาศดีเลยน้ำน้ำท่วมบ่นะครับอันแรก
บ่ท่วมดอก
น้ำบ่ท่วมบ่ท่วมสบาย
ของเฮามัน ของมันมีสาป่าหลายสาป่าประมาณสิบ
ไม่ท่วม มีสาหลายมาลงน้ำน้ำลงสาหลายสา
ประมาณสิบสานี่แหละ
บ่ออกเบิดหรืออันป่า
ออกมันกลับมาคือเขา
มาคือเขา
เออ
มันที่มาขึ้นมาบ่
ชาวบ้านชาวบ้านนี่เขาเห็นหนังสือมาขอบคุณด้วยว่าเลี้ยงปลาเขากิน
ไอ้หนูยืนขึ้นหันหน้ามาตากับแม่กับเออโอเคหันมาเออ
มายืนทั้งตาไปแก้มนะ มายืนทั้งตากับ
เอออย่างเงี้ย
เอาหนึ่งสองสาม
ย่าคนนะ
อ่าโอเค
หน้าปก YouTube
หน้าปก YouTube
เนี่ยอ๋อ
อ๋อ เสียดายเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เสียดาย
ใจเย็นจัง
ไปถ่ายอี
มาก
หน่อยกัน
กรอบนึง
จังหน่อยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ตีเข้าเองก็ดีครับพี่น่ะ ตีเข้าเองดิ
พี่กายยังเฮ็ดคักเฮ็ดโบราณอีหลีนะพี่
โอ้
ปี
กาย
เฮ็ดแบบโบราณ
ปีปีกายเฮ็ดแบบไอ้นั่นเอิ้นพวกเกษตรพวกไอ้นั่นมาตีเขาให้
โอ้มีร้านข้าว เห็นบ่พี่น้อง โอ้ร้านข้าวโอ้เสียดายเนาะบ่ได้
เกษตรอำเภอ
ย้อนย้อนยุค
มายามเย็น
เกษตรจังหวัดเพิ่นมาเพิ่นมาซอย
ย้อนยุค ย้อนยุคจริงๆก็ตีพวกละพุละปอกแป๊กนี่ละ พากันเห็นหน้าบ่บ่ตน
บ่มีค่ะ
ฮะ
บ่มี
ยายข้าวสารยังหันมีบ่น่ะเดี๋ยวบ่เอา
เขาไม่เอาเขาไม่
ว้าย
ทำไม
เอ้ยบ่ยากบ่ยากค่ะบ่ยาก
เขาไม่ไปหุงว่าไปกินเพราะเพราะเป็นพิธีอะไรเขาไม่ฝาก
เขาเขาหลายเขาหลาย
โอ้
กัน
ตาเห็นหน้าเกือบร้อยไร่เด้อ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ทำบ่ได้สีไว้ให้มันมีอยู่มีอยู่ เห็นหน้าหลายอยู่เห็นหน้าหลายอยู่ ตายแล้วที่หลังมูลเพิ่งแล้วสามหมื่นบ่ต้องเก็บผ่านหมดเลย
อืม
ไปสีไปสีบ่เป็นหยังเอาแนวที่เฮามีให้กันบ่เป็นหยังดอก
คลิปนี้ขอบคุณนะคะ โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะโอ้อีว่ามากวนอีกแล้วเนาะ
อืม บ่บ่บ่มาโลดมาโลดให้ดีใจ มานอนนำเดินคันฮอดสอดแจ้งกันสิ เบิ่งหันเบิ่งนี่พุ่นเข้าไปในสวนพุ่น
โอ้เนาะ
เพิ่นสิว่ายางเมื่อยว่าจะไปเอาฟัง
เห็นวันไหนก็พอกันใส่ดอกลุยป่าดูเป็นตาอยู่แท้เนาะ
เออ เป็นตาอยู่ตาม เป็นตาอยู่ตามภาษาคนเฒ่าเลยล่ะ
บ่บ่เสียงดังเนาะบ้านพวกฉันนี่โอ้เสียงรถแตกบึ้น
มีคือกัน
บึ้นบึ้นบึ้น
รถผ่านนี่เลยไปนี่มันเป็นหมู่บ้านหลายหมู่บ้านตัว หลายหลายหลายหมู่บ้านเขตนี่อ่าคัน
อ๋อ
คันที่จริงคันมันตายเฮ็ดคันบ้านนี่เฮ็ดไอ้ปั๊มน้ำมันน้ำมันชาวบ้านนี่ได้หมดเด้ แต่ว่ามันมันมีแนวเฮ็ดหลายอย่างแล้วเลยก็ตามต่อตายายรู้
อ๋อ
เฒ่าแล้วเลยเอาซำนี้แล้ววะ <laughs> อย่างมันนางตามมันคันนางทั้งนั้นมันต้องนั่งโตสูงบ่ซั่นมันบ่ถึงก็
น้องจ้า
ถึงถึงบ่ซั่นน่ะ
หนูหนูหอดอยู่
นะ ยามนั้น มันเป็นบอลตานางเนี่ยมื้อเช้าตาก็นั่งกินกาแฟจนนี่ยามมื้อแลงตาก็นั่งแก่แน่นิดนึง นี่เด้อ
เราก็ขับรถไป
อ่ะอีหนูอ่ะ
อืมเบียร์บ่เป็นหยัง
หนู ฝาก
นี่นี่นี่
ฝากคลิป
นี่น่าเปิดกันเปิดก็
คลิปนี้นะคะ ขอบพระคุณตากับยาย
แม่น้องแก้มกินจังน้อยบ่น่ะน้อยแก้ว
ตาฮักยายฮักน้องวันใหม่นะคะ
โอ้โห
ตาคุณยายนะคะได้
เขาก็นั่งเว้ากัน
ทำการต้อนรับอย่างดีเนาะ ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอบคุณพ่อแม่ที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย